สิบ วัสสูปนายิกสูตรว่าด้วยการเข้าพรรษา สิบ ภิกษุทั้งหลายการเข้าพรรษาสองอย่างนี้ การเข้าพรรษาสองอย่างอะไรบ้าง คือหนึ่ง การเข้าพรรษาต้น สอง การเข้าพรรษาหลัง ภิกษุทั้งหลายการเข้าพรรษาสองอย่างนี้แล วัสสูปนายิกสูตรที่สิบจบ กรรมกรณวรรคที่หนึ่งจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง วัชสูตร สอง ปทานสูตร สาม ตปนิยสูตร สี่ อัตตปนิยสูตร ห้า อุปปัญญาตสูตร หก สัญโยชนะสูตร เจ็ด กันหสูตร แปด สุกสูตร เก้า จริยสูตร สิบ วัสสูปนายิกสูตร